สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนคะ เจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนรอบบ่าย เอาคุณยายขึ้นเตียงท่าน ได้พักแล้วท่านได้นอนหลับกลางวันก็เลย หาเวลาออกมาทำคลิปสัก 5-6 นาที เพราะช่วงนี้ ป้าจุ๊บไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ทำลงบ้างเดี๋ยวพี่ยูเขา จะตัดสิทธิ์เรา ก็คุยสเพเหระเหมือนเดิมค่ะทุกคน มีอะไรก็เอาเมาส์มอยสู่กันฟังค่ะ ก็จะพูดถึงเรื่อง ชีวิต ปัจจุบันเนาะโลกใบนี้ มันอยู่ลำบากค่ะทุกคนมันอยู่กันยาก คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจถึงรู้ใจก็ยังไว้ใจไม่ได้เลยค่ะทุกคน มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา โลกเราปัจจุบันเนี้ย มันอยู่กันลำบากจริงๆค่ะทุกคน วันๆคนจ้องจะหลอกเรานี่ก็ จ้องจริงๆ บางคนไม่ทำอาชีพอะไรเลยเกิดมาเพื่อหลอกลวงคนอื่นกิน ก็มีนะทุกคนมันมีให้เห็น ตั้งหน้าตั้งตาหลอกเขาอย่างเดียวก็มี เท่าที่เห็นในข่าวเนาะในทีวี ที่ป้าจุ๊บดูข่าวทุกวันน่ะ ก็เลยได้รู้ได้เห็นอะไรหลายอย่าง ก็เก็บเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ มันก็มีหลายปัจจัยแหละทุกคน เกิดมาพื้นฐานครอบครัว ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งเดียวที่เกิดมาเหมือนกันก็คือ ตัวเปล่าเล่าเปลือยมา ตอนไป ก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเหมือนกัน ในขณะที่เรายังมี ลมหายใจอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ เราทำได้เราทำเองนะทุกคนเราทำเองดีกว่า ไปหลอกไปลวงคนอื่นเขา มันได้แต่มันไม่ได้ยั่งยืน มันก็กิน บนความทุกข์ของคนอื่นมันมีความสุขที่ไหนล่ะ ทุกคนว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรามีช่องทาง หรือว่ามีไอเดียอะไรใหม่ๆผุดมาในหัวสมองเรา แล้วเราคิดได้ลงมือทำ มันก็จะทำให้เรามีชีวิต ยืนยาวออกไปอีก หรือว่าทำอะไรก็ พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้อยู่ก็ทำนะคะทุกคน ป้าจุ๊บดูข่าวเนาะ ดูทุกวันแหละเสพข่าว อาจจะเสพข่าวเยอะไปหน่อยก็ได้ ทุกคนมองเห็นอะไรไหมคะ ดอกปีบค่ะทุกคน ดอกปีบสวยงาม รอบบ้านค่ะ รอบบ้านที่ป้าจุ๊บอยู่ วันนี้อากาศดีดีค่ะ มีแดดแต่ว่าก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ มีลมก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ที่ทางการเขาประกาศว่าเข้าสู่หน้าหนาวของไทยแล้วตั้งแต่วันที่ 14 13 นะคะทุกคน ที่จันทบุรี หนาวก็ไม่หนาวหรอกทุกคน จันทร์ตราด จังหวัดจันทร์จังหวัดตราด มันไม่ค่อยจะหนาวเหมือนภาคอื่นๆ ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยโอ้เวลาหน้าหนาวมานี่ ทั้งวันเลยนะเสื้อแขนยาวไม่ต้องถอด มันหนาวเย็นเนาะ แต่ทางจันทบุรีตราดเนี่ยป้าจุ๊บอยู่มาจะ30 ปีแล้ว30 กว่าปีแล้วไม่ใช่จะ30 กว่าแล้ว ไม่มีความรู้สึกว่าหนาวเลยค่ะทุกคน มีภาคนี้แหละที่ไม่หนาว ฝน8แดด4อ่ะ ที่จันทบุรีตราดระยอง ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็คุยสเพเหระค่ะทุกคนป้าจุ๊บวันๆไม่ได้รู้จะเอาอะไรมาคุยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนน่ะ ก็เจออะไรก็เอามาเล่าสู่กันฟังนี่แหละจ้าว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนาะมันเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันอยู่ยากอยู่ลำบาก เพราะว่าคนเรา ก็เข้าใจแหละจ้าทุกคนว่า ชอบความสบายกันเนาะแต่ว่าความสบายนั้นน่ะ เราต้องสร้างเองอย่าไปเบียดบังคนอื่น อย่างนั้นน่ะน่าจะมีความสุขกว่าเราไปเบียดเบียนคนอื่นเขาทำอะไรได้ด้วยตัวเองมันจะมีความสุข แล้วมันก็อยู่ได้นาน มันจะดีกว่า อันนี้มันเป็นความเห็นของป้าจุ๊บนะคะทุกคนอันนี้เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน พูดไปเดี๋ยวจะง่วงนอนกัน <laughs> ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคนคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปติดตามให้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ